สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะสมาชิก ในช่องครูซันนี่Englandนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่บังเอิญเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะครูซันนี่Englandนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ ก็อยากจะ เราจะมารับพรจากพระพิฆเนศกันนะคะว่า ในปี 2565 ที่จะถึงนี้นะคะ หรือปี 2022 พระพิฆเนศจะให้พรอันใด แก่เรานะคะ ก็จะเป็น 3 กองนะคะกองแรกก็จะเป็นหิน สีน้ำเงินนะคะ กองที่ 2 ก็จะเป็นหินสีม่วงค่ะ และกองที่ 3 ก็จะเป็นหินสีออเรนจ์นะคะ สีส้มนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันนะคะ ทุกๆคนใครที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ เรามารับพรกับพระพิฆเนศกันค่ะ ว่า 3 กองนี้นะคะ คุณจิตของคุณชอบสีไหนสื่อกับหินกองไหนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้เวลาตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกหินกันเลยนะคะ ค่ะ คงตัดสินใจเลือกกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราจะครูซันนี่ก็จะเปิดกองที่ 1 ก่อนนะคะ เป็นหินสีน้ำเงินนะคะ จากไพ่พระพิฆเนศค่ะนะคะ กองนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะสลับไพ่นะคะ แล้วก็จะมาเปิดไพ่นะคะว่าพระพิฆเนศนะคะ ท่านให้พรอันใดนะคะ แก่ผู้ที่เลือกกองที่ 1 นะคะ คือหิน สีน้ำเงินนะคะ ค่ะ ครูซันนี่นะคะจะใช้ไพ่นะคะLord Ganesha นะคะ Whisper of Lord Ganesha นะคะ จะทำการสลับไพ่นะคะ แล้วก็จะมาเปิดนะคะว่า พระพิฆเนศนะคะ ท่านมา ให้พรอันใดนะคะ แก่เพื่อนๆนะคะ ในสมาชิก ช่องครูซันนี่นะคะ และใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อธิษฐานจิตแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะสลับไพ่นะคะ เปิดไพ่มานะคะว่า ท่าน โอเคนะคะ ใบแรกนะคะ อุ๊บ โทษที ค่ะ inner knowing นะคะ ใบที่2 surrender ใบที่3นะคะ revelation ค่ะ ว้าว ก็เป็นไพ่ดีนะคะ ใครที่เลือกกองที่1นะคะ คุณได้รับพรนะคะ จากพระพิฆเนศ ใบแรกนะคะ inner knowing นะคะ พระพิฆเนศนะคะ บอกเลยนะคะว่ากลับเข้ามาหาตัวเองค่ะนะคะ เห็นพระพิฆเนศนั่งสมาธิปางสมาธิไหมคะ อยู่ท่ามกลางสระน้ำนะคะ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ พระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกนะคะ ใครที่เลือกกองหนึ่งนะคะว่ากลับเข้ามาหาตัวเองนะคะ กลับเข้ามาหาจิตวิญญาณตัวเองนะคะ ทำสมาธิบ้างนะคะ แล้วช่วงเวลานี้แหละค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณที่เลือกกองที่1นะคะ โดยได้สโตนสีน้ำเงินนะคะ คุณกลับเข้ามาหาตัวเอง เมื่อคุณเข้ามาหาตัวตน คุณจะได้คำตอบค่ะ ว่าคุณต้องการอะไรกับชีวิต พระพิฆเนศท่านก็มองดูอยู่ แต่จิตวิญญาณของเราก็ต้องทำงานเชื่อมกับท่านด้วย สิ่งที่จะทำให้เราเชื่อมกับท่านได้ก็คือการทำสมาธิค่ะ ใบที่2ก็สอดคล้องกับใบแรกเลยนะคะ พรที่พระพิฆเนศอยากจะให้ท่านนะคะ ท่านใดที่เลือกกองที่1นะคะ พักจิตพักใจค่ะ วางสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียล การงานหน้าที่นะคะ พักผ่อนสักพักหนึ่งนะคะ ปลีกตัวจากโลกภายนอกค่ะ กลับมาพักผ่อนจิตพักผ่อนใจนะคะ หาทางปลีกตัวไปวิเวกไปปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วคุณจะเจอคำตอบว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตนะคะ ในปี 2565 หรือปี 2022 นี้นะคะ พระพิฆเนศแนะนำ และก็คือพรที่ท่านให้คนที่เลือกกองที่1นะคะ <coughs> ไพ่ใบที่3นะคะ ก็คือ Revelation นะคะ คือการที่คุณเจอเรื่องราวต่างๆมามากมายในชีวิตที่ผ่านมานะ เจอทั้งสุข เจอทั้งทุกข์นะ ต่อแต่นี้ไปนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดนะคะ เห็นภาพไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะนะคะ ไพ่ใบที่3นี้นะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณผ่านบททดสอบจากจักรวาลแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่คุณปรารถนา ในอนาคต คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการค่ะ ไพ่มีความสวยงามมากนะคะ เห็นมงกุฎเป็นสีทองไหมคะ พระพิฆเนศนะคะ ฉะนั้นนี่คือพรที่พระพิฆเนศนะคะ ให้คนที่เลือกกองที่1ค่ะ เมื่อคุณทำตามนี้แล้วที่พระพิฆเนศคุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการค่ะ ตลอดปี 2565 หรือปี 2022 นี้ เป็นปีแห่งความมั่งคั่ง มั่นคง ความสมบูรณ์ของคุณที่เลือกกองที่1ค่ะ ครูซันนี่ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เลือกกองที่1ด้วยนะคะ พระพิฆเนศท่านให้พร เมื่อคุณปฏิบัติตามนี้ คุณจะได้รับผลลัพธ์และมั่งคั่ง รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ สมปรารถนาแน่นอนค่ะ ขอดีใจด้วยกับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ ไพ่บทสรุปนี้ดีมากค่ะ สวยงามนะคะ มีเพชรนิลจินดามากมายเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเลือกกองที่2กันเลยนะคะ ว่า เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ ก็จะเป็น หินสีม่วงนะคะ หินสีม่วง เดี๋ยวขออนุญาตสลับไพ่นะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เปิดไพ่กันเลยค่ะ นะคะ กองที่2นะคะ คนที่เลือกสีม่วงนะคะ acceptance spiritual practice promise of fortune นะคะ ว้าว ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ใครที่เลือกกองที่2นะคะ เรามาดูกันนะคะ ใบแรกนะคะ acceptance นะคะ เห็นไพ่นะคะ มีความสวยงามนะคะ นะคะ มีความสวยงามมากค่ะ นะคะ ใบที่2นะคะ spiritual practice นะคะ ใบที่3นะคะ promise of the fortune นะคะ ค่ะเพื่อนๆนะคะ สมาชิกในช่องหรือคนที่มาใหม่ใครที่เลือกกองที่2นะคะ ครูซันนี่นะคะจะขยายความให้นะคะว่า พระพิฆเนศหรือลอร์ดกเนชานะคะ มาให้พรอันใดแก่ท่านนะคะ คือ คนที่เลือกกองที่2นะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวอะไรมาในชีวิตนะคะ มีทั้งความถูกสุขและความทุกข์ ความทุกข์ที่มันเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ ขอให้คุณให้อภัยค่ะ acceptance ให้อภัยทุกๆอย่างทุกๆคน เหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ ให้อภัยแล้วก็บอกตัวเองว่าจะต้องไปต่อให้ได้นะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ spiritual practice พระพิฆเนศนะคะ ท่านนำพรและสิ่งประเสริฐมาให้คนที่เลือกกองที่2นะคะว่าการทำสมาธิ การนั่งสมาธิจะมีประโยชน์ แก่คุณ คนที่เลือกกองที่2นะคะ นำกีฬาต่างๆนะคะ ที่สามารถจะช่วยให้ spiritual คือจิตวิญญาณข้างในของคุณเติบโตนะคะ เล่นโยคะบ้างนะคะ หรือการเล่นไทชีบ้างนะคะ ซึ่งเป็นการทำสมาธิทางด้านกายและจิตใจนะ การเล่นโยคะคือการบริหารกายแล้วก็บริหารจิตไปในตัวนะคะ แล้วก็นั่งทำสมาธิบ้างนะ สิ่งนี้จะช่วยให้ จิตวิญญาณข้างในมีการเติบโตนะ เมื่อคุณทำตรงนี้แล้วนะคะ ใบที่3บอกเลยว่า สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้นะคะ เคยอธิษฐานไว้นะคะ ที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ จะเป็นจริง สมดังปรารถนานะคะ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย สิ่งใดที่คุณอธิษฐานไว้ จะตามมาเป็นจริงตามที่คุณปรารถนาค่ะ สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึก คราวนี้จะมาปรากฏเป็นจริงดังปรารถนานะคะ ดูศีรษะของนะคะ พระพิฆเนศนะคะ มีทองคำเลยนะคะ ปัญญาแสงสว่างมาก ฉะนั้นใครที่เลือกกองที่2เนี่ยนะคะ คุณจะ เมื่อคุณปฏิบัติธรรม เมื่อคุณนั่งสมาธิ แล้วก็ทำตามที่พระพิฆเนศ อวยพรให้แล้วนะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย การประสบความสำเร็จ การงาน ความรัก สิ่งต่างๆเหล่านี้จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณแบบไม่ขาดสายเลยค่ะ ดีใจด้วยกับคนที่เลือกกองที่2นะคะ คุณได้รับพรอันประเสริฐจากพระพิฆเนศนะคะ แล้วขอให้ไปปฏิบัติ ตามที่ท่านแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า คนที่เลือกกองที่3นะคะ คือหินสีส้มนะคะ พระพิฆเนศนะคะ ท่านจะมาบอกอะไรนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูใบแรกเลยนะคะ ใบแรก prosperity ใบที่สอง harmony ใบที่สาม delight โอเคค่ะ เป็นไพ่ที่ดีทั้งหมดเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ prosperity นะคะ prosperity เห็นชัดกันนะคะ ใบที่สอง harmony นะคะ ใบที่สาม delight เป็นไพ่ที่ดีทั้งหมดเลยนะคะ พรจากพระพิฆเนศนะคะ เดี๋ยวครูจะขยายความให้ฟังนะคะ ใครที่เลือกนะคะ หินสีส้มนะคะ นะคะ เป็นหินสีส้มนะคะ เป็นกองที่3นะคะ คุณนะคะใครที่เลือกกองที่3คุณมีพรสวรรค์ คุณมี sixth sense นะ คุณเชื่อมต่อกับจักรวาลนะคะ คุณเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ คุณคิดสิ่งใดสิ่งนั้นน่ะจะมาปรากฏนะคะ เหมือนคุณมี sixth sense คุณมีลางสังหรณ์นะ คุณอยากดึง คิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น ฉะนั้นก็ระวังในเรื่องคำพูดนะคะ สิ่งที่คุณพูดออกไปสิ่งนั้นจะกลายเป็นจริง สิ่งที่คุณนึกคิดคุณเชื่อสิ่งนั้นจะกลายเป็นจริงนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ สิ่งที่พระพิฆเนศอยากจะให้พรคุณนะคะ คุณมีพรสวรรค์นะคะ คุณเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ คุณเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิ คนเป็นคนที่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว คุณเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมในศาสนาความเชื่อของคุณนะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณเชื่อ คุณเชื่ออย่างไร คุณจะได้รับอย่างนั้นคุณเชื่อว่าคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณเชื่อความรักของคุณจะประสบความสุขความสำเร็จ คุณเชื่อว่าการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเป็นอย่างที่คุณเชื่อเลยค่ะ ฮาร์โมนีนี่ก็คือการที่คุณน่ะปฏิบัติ และเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะ สิ่งนี้จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยความเชื่อของคุณ คุณเชื่ออย่างไร คุณจะได้รับอย่างนั้นเลยนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ พรที่ท่านโดยรวบรวมโดยสรุปแล้วนะคะ คุณเกิดมานะคะเพื่อมีความสุขค่ะ คุณเกิดมาเพื่อเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ คุณเกิดมาเพื่อจะเยียวยานะคะ แบ่งปันความสุขของคุณให้ผู้คนรอบข้างค่ะ คุณเกิดมาเพื่อมีความสุข คุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ โดยสรุปความนะคะ ใครที่เลือกกองที่3นะคะ ความสุข เสียงหัวเราะ ความมั่งคั่งร่ำรวยจะเกิดกับคุณแน่นอนค่ะ รักษาความเชื่อในใจคุณนะคะ เชื่อในสิ่งดีๆ เชื่อในสิ่งบวกๆ เชื่อในสิ่งที่จะนำความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่ตัวคุณนะคะ แล้วคุณจะเป็นอย่างที่คุณเชื่อค่ะ ก็หวังว่านะคะเพื่อนๆนะคะ ในช่องนี้นะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ คงจะได้รับคำตอบกันแล้วนะคะ ครูซันนี่นะคะ ก็ ค่ะนี่ก็เป็นกองที่3นะคะ ครูซันนี่นะคะ ก็ฝากนะคะ ติดตามนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ เมื่อคุณ Subscribe คุณก็จะรับข้อมูลก่อนใคร เมื่อมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนะคะ ครูซันนี่ก็ยังเป็นน้องใหม่ในช่อง YouTube นะคะ ก็ยังต้องการกำลังใจ1 Subscribe นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่กด Subscribe ให้ช่องครูซันนี่นะคะ แล้วก็ ขออวยพรนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะคะ ใครที่ จะทำกิจการใดๆนะคะ หรือ เรื่องราวความรักการงาน ความสำเร็จสุขภาพ ครูซันนี่เชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ แค่เรามีความเชื่อค่ะ วันนี้นะคะ พระพิฆเนศมาให้พรแก่ทุกๆคนนะคะ รับไว้แล้วก็นำไปปฏิบัติตามนะคะ ครูเชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยสมดังปรารถนาแน่นอนค่ะ ค่ะฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูซันนี่นะคะ ครูซันนี่ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย สมดังปรารถนาค่ะ และเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ